สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเครื่องตัดหญ้า ปัญหามันคือ สายยาง สายน้ำมัน มันเก่า มันเก่าแล้วมันแข็งไงพี่น้อง บีบเบิ่งมันสิแข็งๆ ตัวนี้ของเก่าครับ นี่ของเก่า คือมันแข็งแล้วมันสิขาดอยู่ตรงนี้ เวลาเรายอกน้ำมันแล้วมันสิรั่วออก มันจะขาดออก แข็งๆ คือสายยางเบิดคุณภาพ นี่ ก็เลยสั่งมานี่พี่น้อง ตัวนี้ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง สายใหม่มันสินิ่ม สิมีสายสั้นสายยาว สายสั้นเราใส่ฝั่ง ตัวกรองนี่ใส่ นี่คือสีดำนะครับ แกะออกยาก สายดำคือสายกรองตัวนี้ครับ สายดำ เวลาเราถอดมาเราก็เบิ่ง นี่ครับ สายใหม่มันสินิ่มเด้ นิ่ม จับเข้าง่ายครับ สายเก่านี่แข็งเป๊ก บีบจนเจ็บหัวเล็บ นี่คือสายเบิดคุณภาพครับ แต่ตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เป็นอะไหล่ ตัวนี้ใช้บ่ได้ครับ สองอย่างนี่ ใช้ได้อันเดียวนี่ครับ คือปัญหามันนี่ น้ำมัน น้ำมันสิรั่วตรงนี้ครับ เวลาน้ำมันเบิดหรืออิหยัง เฮาสิยอกตัวนี้ แยกปุ่มตัวนี้ พี่น้องเห็นบ่ ปุ่มผู้ใดมีก็คือสิรู้จักปุ่มนี้ แต่ปัญหามันสิน้ำมันมันสิรั่วสิขาดตรงนี้ ลางเทื่อสายยางนี่ มันเบิดคุณภาพ มันสิ เฮาบ่เห็น บางคนบ่จักครับ บ่จักก็ต้องหอบไปหาช่าง แต่อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ผมซื้อตัวนี้มานี่ ลาซาด้าพี่น้อง ลาซาด้าถุงเก่ามัน ประมาณ 49 บาทครับ พร้อมส่ง จำบ่ได้ครับ ประมาณนี้ สั่งลาซาด้าครับ เสิร์ชเข้าไปเลย ดีกว่าเฮาแล่นไปหาช่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่เลย ตัวนี้ของผมมันขาด มันขาด ปัญหามันตรงนี้แหละ ทีนี้ก็คือถ้าตัวนี้บ่ มันสิบ่อยากติดแบบนี้ แต่ตรงแถวนี้มันรั่วนี่มันบ่ติด ตัวเอาใส่แล้วก็ เห็นบ่ นี่ ใส่แล้วมันก็งาม บ่ต้องแล่นไปหาช่าง หาซื้อก็ยากพี่น้อง อะไหล่ตัวนี้ ผมเลยพ้ออยู่ลาซาด้าครับ นี่ว่าจะเปลี่ยนถังอยู่ แต่ยังใส่ได้อยู่ ถังน้ำมัน ถ้ามันแตกมันหยัง ความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้อง เราอาจจะช่วยเหลือกันได้ เป็นความรู้เสริมเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้เครื่องตัวนี้เป็นสี่จังหวะเด้อพี่น้องเด้อ จักยี่ห้อหยัง ผมอ่านบ่เป็น เป็นสี่จังหวะ คล้ายๆฮอนด้านั่นล่ะ เพิ่นซื้อมา 4,000 หรือ 5,000 แต่กี้ ซุมื้อนี้มันถูกแล้วพี่น้อง แต่บ่ค่อยมีปัญหาดอก ปัญหาตัวนี้ใช้ดีอยู่ ปัญหาคือตัวนี้ครับ แต่ผมซื้อมานี่คือสายยางตัวนี้ แต่ก่อนก็บ่ฮู้ บ่ค่อยได้ใช้ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สี่จังหวะครับ ผมบ่แม่นบ่ได้สมสองทีตัวนี้ เติมน้ำมันเบนซิน กับเติมน้ำมันเครื่องนี่ ผู้ใดว่าสิซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ ซุมื้อนี้ประมาณ 2,000 กว่า 3,000 นี่ล่ะพี่น้อง ผมว่าถือว่าใช้ดีอยู่ แล้วอันนี้พี่น้องเคยตัดบ่ เป็น ที่แรกบ่เคยตัดจักเทื่อ แต่กี้สอดตัวนี้ลงไปพี่น้อง สอดลงตัวนี้ลงไปนี่ สอดเอ็นนี่ลงไป แล้วมาขัดจั่งซี้ มันขาดดุเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอาจจะบ่ฮู้ก็ได้ หรืออยากผู้ใดลองตัดหญ้าใหม่ครับ ให้สอดทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ สอดทางนี้ขึ้นไป สอดทางใต้ขึ้นมา แล้วมาเกี่ยวลงจั่งซี้ครับ จั่งซี้นี่บ่ขาด บ่ขาดดุ แต่มันก็สิเบิดไปจั่งซี้ครับ ตัดไปเรื่อย มันก็สิปลายแหลมไปเรื่อยครับ ที่แรกบ่จักครับ ผมสอดลงไปนี่ สอดลงไปทางใต้ แล้วมาขัดจั่งซี้ อันนี้เฮ็ดให้มันขาดดุ แล้วก็หลุดครับ มันเป็นเส้นผมบังภูเขาจั่งใดนี่แหละ อันนี้นะความบ่ฮู้เนาะ เฮาก็บ่เคยใช้ สำหรับคนที่บ่เคยใช้ครับพี่น้อง ให้สอดทางใต้เด้อพี่น้องเด้อ สอดทางใต้ขึ้นมา แล้วก็จั่งมาขัดตัวนี้ครับ ทบ สอด จั่งสอดเข้ามานี่ ให้มันขว่ำลงไป แล้วตัดดี บ่ค่อยขาด บางคนก็ใช้เอ็นพี่น้อง ผมก็เลยใช้อันนี้ลองเบิ่ง ว่าสิลองใช้เบิ่งเอ็นอยู่ บ่ทันได้ไปซื้อมาอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ความรู้เล็กๆน้อยๆเด้อ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะ ครับ มีสองอย่างครับ มีสายน้ำมันรั่ว เฮาสั่งซื้อ ลาซาด้า สั่งซื้อลาซาด้าเนาะ เขาเอิ้นอิหยังวะ ชุดน้ำมันบ่ พิมพ์เข้าไปพี่น้อง ลาซาด้า ชุดสายน้ำมันเครื่องตัดหญ้า ลองพิมพ์เข้าไปเบิ่ง ถ้าเฮาไปหาช่างหรือไปหาซื้อครับ ซื้อยากแพงพี่น้อง เนี่ยถือว่าประหยัดหลายบาท พอซื้อมาแล้วก็ถอดตัวนี้ครับ ถอดดึงออกเลย นี่ดึงออก ออกมาจั่งซี้ครับ ซุบเข้าไปเลย ง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดได้ครับ ประหยัดครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ